ท่ามกลางแสงอรุณแรกที่สาดส่องเข้ามายังห้องทำงานอันเงียบสงบ มินตรายังคงจมดิ่งอยู่กับกองเอกสาร คดีฆาตกรรมปริศนาที่เธอได้รับมอบหมายให้สืบสวนนั้น เริ่มเผยร่องรอยให้เห็นถึงปมที่ลึกและซับซ้อนยิ่งกว่าที่คาดคิด ยิ่งสืบค้น เธอก็ยิ่งพบว่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายอย่างที่ปรากฏภายนอก รายชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์มือถือของเขาเต็มไปด้วยเบอร์แปลกหน้าที่เชื่อมโยงไปยังบุคคลในครอบครัวของเขาเอง บิดา มารดา น้องชาย หรือแม้แต่น้าสาว ล้วนมีชื่อปรากฏอยู่ในบันทึกการโทรที่ไม่ธรรมดา หลายสายถูกโทรออกในยามวิกาล และหลายสายมีระยะเวลาการสนทนาที่ยาวนานผิดปกติ หรือว่าฆาตกรจะเป็นคนในครอบครัวจริงๆ มินตราพึมพำกับตัวเอง พลางขมวดคิ้วแน่น แต่เมื่อเธอเริ่มขุดลึกลงไปในสายสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงนี้ เธอกลับพบกับความจริงที่ชวนให้ชงน คนในครอบครัวเหล่านี้ล้วนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับบุคคลหลายๆในองค์กรที่เหยื่อทำงานอยู่ บ้างก็เป็นคู่ค้า บ้างก็เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย หรือแม้กระทั่งเป็นเพียงคนสนิทที่คอยช่วยเหลือด้านธุรกิจอย่างลับๆ ราวกับใยแมงมุมที่ถักทอเชื่อมโยงคนเหล่านั้นเข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบเนียน ผู้ต้องสงสัยเริ่มมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากคนแปลกหน้ากลายเป็นเพื่อนร่วมงาน ใกล้เข้ามาอีกนิดก็กลายเป็นคนรู้จัก แต่พอเธอเริ่มพุ่งเป้าไปที่คนในครอบครัว ทุกคนล้วนมีข้ออ้าง และหลักฐานที่ดูเหมือนจะหนักแน่นพอที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง สิ่งนี้ทำให้มินตราหงุดหงิดใจ เพราะแม้จะมีผู้ต้องสงสัยมากมายรายล้อมอยู่รอบตัว แต่กลับไม่มีใครที่มีพยานหลักฐานชิ้นไหน ที่สามารถยืนยันได้อย่างหนักแน่นว่าเขาคือฆาตกรตัวจริง ความรู้สึกหนักอึ้งเริ่มเกาะกินใจของมินตรา จากที่เคยเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของการเป็นตำรวจผู้เชี่ยวชาญ ตอนนี้เธอกลับรู้สึกราวกับกำลังว่ายวนอยู่ในมหาสมุทรแห่งความจริงที่บิดเบือนไปมา การพิจารณาผู้ต้องสงสัยแต่ละคนทำให้เธอยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ราวกับมีใครบางคนจงใจสร้างเรื่องหลอกลวงขึ้นมา พยายามปกปิดความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเบื้องหลังไว้ ยิ่งขุดคุย ยิ่งเจอความลับที่ถูกเก็บงำอย่างมิดชิด ความสงสัยของมินตราเริ่มพุ่งเป้าไปที่ความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีคนในครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างลึกซึ้ง หรืออาจจะรู้เห็นเป็นใจบางอย่าง แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร การพยายามปกปิดความจริงนี้ทำให้คดีนี้ยากที่จะคลี่คลายลงได้ มินตราหยิบปากกาขึ้นมาขีดเส้นใต้คำว่า คนใกล้ตัวบนแฟ้มคดี ยิ่งมองเธอก็ยิ่งรู้สึกถึงความมืดทะมึนที่ปกคลุมคดีนี้อยู่ ไม่มีใครรู้ว่าความจริงที่แท้จริงจะถูกฝังลึกอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์อันซับซ้อนนี้ไปอีกนานแค่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปในคำบอกเล่าจากเงามืด